ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องชิบะไปทำอะไรกันดี วันนี้น้องชิบะอยู่กับเกม Roblox นั่นเอง อยู่ใน map ชื่อว่า เมื่อเราต้องกลับบ้านในเมืองOHIO เฮ้ยประตูเปิดไม่ได้สงสัยต้องไปหยิบกุญแจก่อน หยิบมา เออ หยิบมาก็ไปเปิดประตูเลย หวังว่าจะได้เดินกลับบ้านแบบสบายๆนะครับ ถ้ามีเสียง ดังๆ ถ้ามีเสียงดัง ขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าที่บ้านโอ้สับปะรด พอดีว่าที่บ้านเปิดเพลงเสียงดังมากเลยครับ ขออภัยนะครับ ไปเลยไปเลยว้ายเฮลิคอปเตอร์มาจากไหนวะเนี่ยโอ้โหมึงกามึงเอางี้เลยเหรอโรงเรียนใครจ้างเฮลิคอปเตอร์มายิงอะไรวะน่ะไปไปนี่ก่อนอะไรเนี่ยอะไรวะพระเจ้าลงน่ะอุ้ยสับปะรดอีกแล้วอืมมันจะฆ่าเราไหมวะว้ายแต่เราต้องหลบสับปะรดให้ได้ นี่สับปะรดข้างหน้ามีรถด้วย หลบหลบเออหลบรถหลบรถโอ้ใครใครเอาระเบิดมาวางไว้ตรงนี้วะเนี่ย คุณครูไม่อยากให้เรากลับบ้านแน่แน่นอนอะเลยเอามาตรงนี้แถมมีแผงวงจรไฟฟ้าด้วย เรานี่ก่อน ตรงนี้แผงวงจรไฟฟ้าไปไม่ได้ สงสัยต้องไป ต้องไปทางท่อซะแล้ว เข้ามา เออไม่เป็นไรหรอก โอ๊ย ใครเอามีดมาเสียบไว้ในท่อวะเนี่ย ไปสงสัยต้องหลบมีดละ ใครเอามีดมาเสียบไว้ในท่อวะเนี่ย ไป ค่อยๆค่อยๆไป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 เรามันมาก่อนเรามันมาก่อน วิ่ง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 ออกไปให้ออกไปให้ได้ออกไปให้ได้ออกมาแล้ว เราต้องเราต้องลงลงหรือขึ้น งั้นลงบันไดดีกว่า ลงตอนนี้เราก็ถึงชั้นล่างแล้วครับทุกคนทำไมทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้วะเนี่ยไปประตูอะไรเนี่ยอ๋อถ้าเลือกผิดสับปะรดจะมา โอเคแล้วให้ถูกแล้วตอนแรกเราเข้าโชคดีเลยผูกหัวของประตูอันนี้คืออะไรมันคืออะไรอ๋อคือพรมเนี่ยใช่ไหมเออพรมโอเคนี่คือห้องเรียนของพวกเราเอ้ยนี่คือห้องเรียนของพี่พี่เออน้องอนุบาลเดี๋ยวครูผิดขอโทษทีนี่ไงมันมีอะไรด้วยอ่ะคืออะไรไปใบใบสีนั่นอ่ะเก็บรหัสผ่านเหรอรหัสผ่านเบอร์สองคือเลขห้าไปหาต่อ มันก็คงให้พวกเราหารหัสใช่ใช่ไหมนี่คืออะไรอ่ะนี่อ๋อนี่คือที่ใส่รหัสโอเคเราไปหารหัสเพิ่มไหมนั่นครูใหญ่นี่ว่าครูใหญ่มาเลยเข้าแบบก่อนเข้าแบบเข้าแบบถ้ามีเสียงดังก็ขออภัยด้วยนะคะพอดีว่าที่บ้านเสียงดังมากเลยค่ะหยิบกุญแจมาก่อนกุญแจสีเหลืองเอาทำอะไรเนี่ยไปหารหัสห้องต่อไปดีกว่า นี่ห้องประตูประตูสีแดงทำไมประตูเข้าไม่ได้ต้องการกุญแจสีแดงว้ายครูใหญ่มาอีกแล้วว้ายครูใหญ่มาอีกแล้วเข้าไปแอบเข้าไปแอบที่ไหน ครูใหญ่อยู่หน้าแล้วเขาทำทำไงดีเข้าไปแอบเข้าไปแอบก่อนเผื่อในห้องนี้มีของของเราเราต้องไปค้น อยู่ไหนนะหาไม่เจอเลย ไม่ใช่อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงไหน คุณผู้หญิงรู้ไหมคะว่าในห้องนี้มีอะไรบ้างเปล่าฉันไม่รู้นะ ทำไมเสียงเหมือนกันวะ ไม่เป็นไรเข้ามาห้องสีเหลืองก่อนเอ้ยอย่าใช้กุญแจเปิดมีรหัสผ่านสี่เลขสาม แล้วก็จะเจอกุญแจสีแดงหยิบมา หยิบมาแล้วแล้วเราก็ต้องไปเข้า ครูใหญ่อยู่หน้าห้องเราไงดีว้ายครูใหญ่อย่าทำร้ายหนูเลยนะครูใหญ่อย่าโอ้ย โอ้ยครูใหญ่เกือบทำร้ายเราเนี่ยไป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 ห้องประตูสีแดงไปเข้าไป รหัสรหัสอยู่ไหนรหัสอยู่นั่นไงรหัสอยู่นั่นไง รหัสที่สามเป็นเบอร์สามนี่เอง แล้วรหัสเบอร์สี่อยู่ไหนเอ้ยครูใหญ่อย่า อุ้ยจะตายแล้วเนี่ยครูใหญ่อย่าเอ้ยตายแล้ว ต้องไปหารหัสใหม่อีกแล้วอ่ะ ไปหารหัสใหม่ก่อนนะครับ ไปเร่ง speed ดีไหมเร่งเร่งเลยละกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้รหัสครบแล้วมาเปิดกันเลยถึงแม้เราจะได้สามตัวแต่ว่าเดี๋ยวม่วงๆก็เจอแล้ว ไหนเราต้องใส่รหัสไปก่อนนะครับทุกคน ใส่เลขเจ็ดเบอร์ศูนย์ กล้องกดรหัสเอ้ยกดยังไงวะ กดตรงไหนเบอร์ศูนย์ไม่ได้เลขหนึ่งเลขหนึ่งได้ไหมเลขหนึ่งไม่ได้เอาไหมเอาไหม เลขสองได้ไหมไม่ได้เลขสามเลขสามไม่ได้เลขสี่สี่ไม่ได้เลขห้า เลขห้าได้ไหมได้แล้วเลขห้าได้แล้วทุกคน เราออกจากโรงเรียนนี้กันเถอะ เรารีบเปิดซิหนูอยากกลับบ้านแล้วหวังว่าจะมีแค่นี้นะนี่ไงทางออกโรงเรียนเร็วๆเปิดประตูเซฟก่อนไปไปเลย ออกได้ออกจากโรงเรียนสักที ทุกคนครับช่วยผมด้วยระหว่างผมเดินกลับบ้านน่ะผมดันไปตกท่อระบายน้ำแล้วใครเอารถมาไว้ตรงท่อระบายน้ำโอ๊ยเรารถชนตายใครเอารถมาไว้ในท่อระบายน้ำวะเนี่ยเราเราเราต้องเลาะข้าง อะไรเนี่ยเหยียบบนรถได้ไหมไม่ได้อุ้ยจุกหัวติด หัวหัวโขกกำแพงตาย โอเคลองเราอันนี้ละรีบวิ่ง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 โอ้ยใครวะเนี่ยโอ้ยกูติดราคาตาย โอ้ยมันแล้วมันต้องผ่านยังไงวะโอ้ยยังไง รีบรีบล้อรีบล้อรีบล้อจระเข้มาจากไหนวะจระเข้ จระเข้มันอยู่ท่อระบายน้ำใครเอาจระเข้มาปล่อยวะ มันต้องมันต้องมีเพื่อนคนหนึ่งไปล่ออ่ะแต่ใครจะกล้าไปล่ออ่ะ ใครก็ได้ไปล่อให้หน่อยหรือว่าเราต้องแอบไปให้มันเซ็นเซอร์ระบบ เซ็นเซอร์ระบบได้ไหมโอ้ยลื่นน้ำตาย โอ้ยแล้วมึงมาเช็ดถ้วยตรงนี้ โอ้ยทุกคนตอนนี้เราต้องรีบอันให้เสร็จ ต้องรอไหมต้องรอไหมต้องรอไหมโอ้ยอ๋อนี่ผ่านได้แล้วอ๋อต้องผ่านอย่างนี้เองจระเข้ โอ้ยก็จระเข้โอ้โหจระเข้เพื่อนนอนอยู่บนจระเข้โอ้ยเพื่อนลื่นน้ำตายโอ้ยอะไรวะเนี่ยรู้แล้วเราเราต้องแอบล่อของไปว้าย รถนี่ก็ชนทุกคนที่ขวางหน้าเลยเนาะ เราต้องแอบล่อของไปล่อของเออจระเข้เราจระเข้เราจระเข้จระเข้เราจระเข้ว้ายท่อน้ำเราตกใจวะรีบ save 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 อู้จระเข้อู้จระเข้กัดตรงนี้เลยเหรอรถไฟเหยียบบนหัวรถไฟไหมอ้าวตายนี่หว่าถูกเข้าใจผิดว่าเหยียบบนหัวรถไฟได้เออแล้วรถไฟมาอืมเข้าไปต่อดีกว่าว้าย อะไรวะเนี่ย มึงมาตอนไหน ไปรถไฟมาทำไฟวิ่ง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  เออไปเลยไปเลยดีกว่าว้ายว้ายกูจะตกไอ้ตายเลยอ่ะ เราคนเราเราขอรอแป๊บนึงนะ ทุกคนเรารอแป๊บนึงนะไปไปเช็คคลิปก่อนคนแล้วก็วิ่งไปต่อเลยกันผ่านยังไงวะเนี่ยแล้วมันผ่านยังไงวะ ทุกคนเราทนไม่ไหวแล้วนะ เราขอเล่นเกมนี้ถ้ายังไม่ผ่านเราจะเร่ง speed ละ ผ่านไหมจะผ่านไหม เออหลบหลบนี้หลบนี้เออหลบนี้เออหลบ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 ไปเรื่อยหลบไปเรื่อย ไปเรื่อยหลบไปเรื่อยหลบหลบ ว้าย ไม่ไหวเราเล่น speed เลย หลังจากที่เราเล่นเป็นเป็นเวลานานแล้วก็รู้ทริคในการผ่านแล้ว นี่ทุกคนเห็นไหมมันจะมีพัดพัดทางอย่างนี้อยู่ เราต้องหลบพัดไปให้ได้ลองนี่แหละวิ่ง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 ไปเลย พัดจะกลับแล้วเราก็แล้วก็ไปแอบอย่างหลังนี้หลังแอบนี้ โอเคพอพัดไปแล้วเราก็วิ่งเข้าเข้าสถานไปเลยนี่ไงผ่านแล้วโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็หยิบกุญแจมาแล้วก็เข้าประตูไปโอ๊ยโดนช็อตตายลูกกูไปเผลอโดนช็อตตายเนี่ยเราก็แค่หยิบกุญแจแล้วก็เข้าประตูไป โอเคเปิดประตูแล้วก็ หลบสารเคมีแน่นอนเออซอมบี้อะไรวะเนี่ยนี่มันคนกวาดพื้นนี่หว่า ทำไมเขาชักอย่างงี้วะว้ายคาปิบาร่า มาชนกูได้ไงวะ ไม่เห็นเลยเมื่อกี้คาปิบาร่ามาตอนไหนวะเนี่ย โอ้ยโอเคตอนนี้เราเราต้องหลบคาปิบาร่าก็หลบโอ้ยอะไรวะเนี่ยกูไม่โดนเลยนะโดนละอองมันก็ตายแล้วเหรอโอ้ยทำไมการกลับบ้านใน แบบนี้มันยากจังเลยวะเนี่ยเราต้องค่อยๆหลบเออ หลบหลบแล้วก็กระโดดกระโดดลงคาปิบาร่าเออกระโดดหลบแล้วก็ save นี่ไงก็หลบผ่านโอ้อะไรเนี่ย มีท่อลงมาหัวใส่หัวแล้วดีดีนะเพื่อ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 นเพื่อเพื่อไม่มาก่อนอ่ะแล้วว่าเราตาย ไปอย่าเหยียบตัวฉันเออกูจะเหยียบแล้วก็กระโดดไปเลย กระโดดไปอ่ะติดเชื้อบาดทะยักกูยังไม่โดนเลยนะ ต้องกระโดดใหม่เหรอเนี่ยโอ้โห แล้วเสียงในบ้านก็ดังเหลือเกินมันจะเข้า วิดีโอไหมวะถ้าถ้าเข้าก็ขออภัยนะครับไปกระโดดดีๆเออกระโดดแล้วก็ save เออไม่ใช่ save ไม่หว่าเลยวะ ระวังโดนคาปิบาร่างับอุ้ยเสียวเสียวมากเลยอะ อะไรอะมันเป็นแปลว่าอะไรหรออะไรอะ ล้อเล่นน่ะมันจะเป็นไปได้ยังไงอ้าวหลอกเรานี่หว่าเอ้ยเคทุกคนออกจากท่อระบายน้ำได้แล้วทุกคนครับผมออกจากท่อระบายน้ำผมเข้ามาในโรงงานอะไรไม่รู้อะเนี่ย อะไรโรงงานน่ะห้องปฏิบัติการอะไรคืออะไรไม่รู้เฮ้ยคุ้นๆนะ ทำไมทีวีแมนเข้ามาอยู่ในโถส้วมได้วะหรือว่าที่มันคือ โรงงาน โรงงานเอ๊ะมันไปบ้านอะโรงงาน Skibidi แล้วหน้าเป็นอะไรนะหน้าหน้า evil ใช่ไหมแล้วก็แล้วก็เช็คเช็คในด่านอะไรวะช่างมันเราเข้าไปก่อน ปึ๊บเข้ามาแล้วกดรหัสแล้วก็หลบเลเซอร์โอ้โหนี่ให้เราเป็นโจร หลบหลบหลบโอ๊ยอ้ายโดนเลเซอร์ตายทำไมมันเขียนว่าท่าเรือเทียบท่าเรือวะช่างมันช่างมันเราต้องหลบเลเซอร์ต่อหลบหลบดีๆกระโดดกระโดดกระโดดจุ๊บว้ายกระโดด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  เอ้ยกดรหัสห้าห้าห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแปดแปดหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ โอเคกดรหัสมาแล้วเข้ามาอะไรเนี่ยเออโอเคเดินเราต้องหลบอ้อยอะไรเนี่ยอ๋อมันขยับได้ด้วยก็นึกว่ามันอยู่นิ่งๆโอ้อย่างนี้งานงอกแล้วทีนี้จะผ่านยังไงวะทุกคนคิดว่าถ้าผ่านนะคะถ้าผ่านนานอะเราจะเร่ง speed ให้ แต่ถ้าผ่านไม่นานแล้วก็ตายแต่ถ้าผ่านไม่นานเราก็จะเล่นปกติ ถ้าตายอีกสองครั้งกูเร่ง speed ละกูตามพี่ผู้หญิงไปดีกว่า พี่ผู้หญิงคะเราหนูด้วยค่ะโอ้ โอ้ย โอ๊ยทำไมมัน ยากเลยวะช่างมันช่างมัน ไปหลบหลบเลเซอร์ ตามเดินตามพี่พี่พี่ผู้หญิงไป ว้ายพี่ผู้หญิงตายแล้ว ไปไประวัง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  เดินไปเดินไปเรื่อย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 เลย ปึ๊บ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  ผ่านแล้วทุกคนเราผ่านแล้วโอ้ยขอบขอบขอบคุณพี่พี่ผู้หญิงมากเลยนะแต่ต้องกดรหัสขัดก่อนนะกดเลยตูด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 โอเคกดเสร็จแล้ว กดอันนี้อะไรที่ไหนวะเนี่ย save ก่อนนี่มัน มันยามยามนี่หว่ายาม Skibidi เราต้องเข้าไปแอบแอบกระโดดข้ามไม่ได้หรอกระโดดข้ามไม่ได้ ว้ายต้องเข้าไปแอบตัวนี้โอ้ยโอ้ยติดติดติดอะไรวะว้ายกระกระกระตายโอ้ยแอบเสร็จแล้วก็รีบออกมาก่อน ไปกดรหัสก่อนที่พี่ยามจะมาเห็นเราเราเราจับตัวเราไปทดลอง รหัสตู้ตู้ตู้เสร็จแล้วเข้าไปจะเจออะไร เปิดแล้วเลเซอร์อีกแล้วเหรอโอ้ยครั้งนี้เลเซอร์เร็วมากเลยเร็วเร็วมากเลยอ่ะโอ้ยเลเซอร์เลยน่ะ เคยเคยเดินเคยเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อย เออทางไหนวะไม่สองทางทางนี้แล้วกันโอ้ยโอ้ยโอ้ครั้งนี้ไม่ตายแต่ครั้งครั้งนี้ร้อนเลเซอร์อันนี้เขาปรับอุณหภูมิไม่สูงเราค่อยๆเดินไป เออเออเดินไปโอ้ยโอ้ยทำไมมันเร็วจังเลยวะว้ายว้ายว้ายร้อนร้อนทำไมมันเร็วจังเลยวะ โอ้ทุกคนมันเร็วมากเลยอ่ะเราไม่รู้ทิ้งมันเลยอ่ะ มันเราต้องแถวๆเดินไปนะนะต้องต้องเดินระหว่างมันเดินถอยกลับมาเพราะถอยกลับมาเดินช้าแต่ถ้าถ้ามันกลับไป ว่าโอ๊ยติดติดถ้ามันพอมันถอยกลับไปตรงนั้นมันจะเร็วขึ้นโอ๊ยตาย โอ้ยทุกคนเราให้ขีดจำกัดถึงแค่สี่ครั้งนะเว้ย โอเคเดินหลบไปไปจุกจุกไปจุกไปเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยหวังว่าจะไม่ตายนะเว้ยหวังว่าจะไม่ตายนะ เดินไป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 เรื่อยเดินไปเรื่อย โอ้ยร้อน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 โอ้ยกูร้อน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 โอ้ยเกือบตายแล้วก็ตายนะจะกูตายโอ้ยเมื่อไหร่จะบาดวะเนี่ยเอ้ยมีคนมาสู้กับเราแล้วอะ เราเดินตาม ผู้ชายครับพี่พี่ผู้ชายไปดีกว่าไป ทางมาทางมาทางทางนี้บ้างโอ้ยโอ้ยร้อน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 โอ้ยกูร้อนกูร้อนกูร้อนโอ้ยกูร้อนกูร้อนกูร้อนทุกคนเราเราต้องไปหาทริควิธีเล่นเล่นก่อนนะเราขอเล่นไปเรื่อยเร่ง speed เลย โอเคทุกคนตอนนี้เราเหมือนเราจะรอดแล้วกดรหัสกดรหัสเอาไปเอาไปเอาไปเอ้ยนี่ไงทุกคนเราออกมา หลอกเมืองนี้แล้วนี่คือนอกเมืองโอ้ยโดนรถชนเราไม่ตายซอมบี้มีซอมบี้โอ้ยกูเจ็บกูเจ็บเราจะเก็บรหัสยังไงวะ ว้ายเราจะเก็บรหัสยังไงอะโอ้ย เราจะเก็บรหัสยังไงโอ้ยกูโดนระเบิดตาย โอ้ยรถหักรถโดนระเบิดตายทุกคนเราจะผ่านยังไงวะเนี่ย โอ้ยโดนระเบิดอีกแล้วจะเก็บยังไงซอมบี้ก็มาระเบิดก็มีโอ้ยกูเก็บยังไง กูตายอีกแล้ว เอาไม่ตายเยอะจังเลยวะ ต้องเก็บรหัสยังไงอ่ะนี่ไง อ๋อเพื่อนคนแต่จากข้างใช่ไหม ว้ายกูโดนอีกแล้วโดนที่เดิมซ้ำๆเลยอ่ะ ให้ทุกคนเก็บ เอ๊ะเก็บข้างๆเก็บข้างๆกันนะเก็บข้างว้ายซอมบี้มันมันมาทำไมเนี่ยเก็บเอ้ยเอออย่างนี้แหละถูกต้องแล้วอย่างนี้อย่างนี้เก็บเก็บเก็บมาเออได้รหัสเบอร์ห้าแล้ว ไม่แอบฟังไม่แอบซอมบี้ก่อนแอบด้วยแอบด้วยค่ะแอบด้วยค่ะแอบด้วยโอ้ยแอบก่อนแอบก่อนว้ายมีคนโดนระเบิดอีกแล้วไปดีกว่าไม่ไม่เห็นเลยสังกะสีตกในหัวกระโดด รหัสเบอร์ที่สองเราจะทำแบบเดิมทุกคนเราจะเก็บรหัสแค่สามรหัสและเราจะไปกดมั่วๆซั่วๆยังไงรหัสอันสุดท้ายเก็บมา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 เออรหัสเบอร์หกไปกดทางไหนวะกดทางไหนกดทางไหน เนี่ยเอานี่ไงทางลัดนี่ทางลัดนี่นั่นไงทางกดใช่ไหมมีซอมบี้ จะกัดจะกัดจะได้หรอกัดฉันไม่ได้หรอกจ้า ไปกดรหัสกดรหัสเบอร์สาม ห้า หก แล้วก็ข้างหลังเบอร์อะไรเบอร์หนึ่งหรือเปล่าไม่ใช่เบอร์สองไม่ใช่เบอร์สาม เบอร์สามใช่ไหมไม่ใช่เบอร์สี่ใช่ไหมไม่ใช่เบอร์ห้าใช่ไหมเบอร์หกไม่ใช่เอเบอร์หกใช่ไหม เบอร์หกใช่ไหมเบอร์หกไม่ใช่เบอร์เจ็ดใช่ไหมเบอร์เจ็ดใช่บายบายนะพวกซอมบี้เราไปด่านต่อไปแล้ว เรียวเปิดสิเดี๋ยวซอมบี้มากัดตรงนี้เลยนะรีบเปิดหน่อยรีบเปิดหน่อยเออกระโดดกดเข้าไปเข้าไปเออแล้วก็กดรหัสตูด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 รหัส รหัสห้าห้าห้า โอเคเปิดแล้วเปิดแล้วแล้วก็เข้าไปอะไรนะหัวเราะมันมันจะไม่ข้ามแล้วใช่ไหมโอเคไม่ข้ามแล้วหรอก กดรหัสกดรหัสต่อกดรหัสจิ้มจิ้มแก้มัน แล้วก็ save ยังไงด่านต่อไปใช่ไหม ด่านต่อไปใช่ไหม โอเคอ้ายต้นไม้มาจากไหนวะ โอ้ยทุกคน เรารีบเข้าไปก่อนเรารีบเข้าไประวังต้นไม้เออระวังต้นไม้เออหลบหลบหลบก่อน เราเข้าไปเลยเราเข้าไป